อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1999 กระจายตัว หากแค่จิ๋วตี้ขอเขาคงไม่สนใจ แต่เขามาที่วังก็เพื่อช่วยเหลียนเต้าเฟย แล้วจะยอมทิ้งไป เพราะจิ๋วตี้คุกคามได้อย่างไร หวังหลินไม่เชื่อว่าจิ๋วตี้จะหยุดการฝืนระงับคำสาปบรรพชนเพื่อแลกกับการฟื้นคืนพลังในอนาคต แต่ทว่าหวังหลินไม่ยอมเมินเฉยคำพูดของชวงจือ ในใจหวังหลินก็เป็นหนี้ชวงจืออยู่แล้ว ในเมื่อนางก็เป็นคนขอเช่นกัน หวังหลินจึงต้องขบคิดเงียบๆ ผ่านไปสักพัก หวังหลินจึงพูดด้วยความลำบากใจ ข้าขอเหตุผล เขาไม่ได้มองจิ๋วตี้แต่มองมาที่มหาชั้นฟ้าขวงจือ จักรพรรดิเทพตายไปแล้วเหลียนเต้าเฟยสำคัญต่อเผ่าเทพ ช่วงจือถอนหายใจและมองหวังหลิน หวังหลินเหลียนเต้าเฟยต้องถูกทิ้งไว้ที่นี่ คนที่พูดคือให้จือที่เงียบมาตลอดนางมองหวังหลินและเอ่ยต่อ ที่นี่คือวังต้องห้าม แม้จะพังทลายไปแล้ว มันก็จะฟื้นคืนมาได้ด้วยตัวเอง ในเผ่าเทพวังต้องห้ามเป็นสถานที่สำคัญมาก เพราะศีรษะบรรพชนเทพอยู่ที่นี่ ศีรษะบรรพชนเทพใช้เพื่อกักขังวิญญาณ 72 ดวงของเผ่าเทพ เพราะมีศีรษะนี้จึงทำให้เหล่าวิญญาณยังโดนผนึกเอาไว้ เมื่อศีรษะได้รับความเสียหายมันจึงไม่มีพลังอำนาจไปกักขังวิญญาณที่ยังมีชีวิตอยู่อีกแล้ว แม้แต่พวกที่ตายไปแล้วก็จะกลับคืนสู่มิติว่าง เมื่อการกักขังหายไป ถึงตอนนั้นทั้งเผ่าเทพก็จะตกอยู่ในความปั่นป่วน แต่ละแคว้นจะพังทลายและแตกสลายทั้งเผ่าเทพจะเผชิญกับภัยพิบัติตามแผนการก่อนหน้านี้ของเผ่าข้า เราไม่ได้ต้องการทำลายเผ่าเทพ ดังนั้นหลังจากแบ่งปันศีรษะกันแล้ว เราจะเลือกคนผู้หนึ่งเพื่อหลับไหลอยู่ที่นี่ คนผู้นั้นจะเข้ามาแทนศีรษะบรรพชนเทพและกลายเป็นคนที่จะกักขังวิญญาณ 72 ดวงเอาไว้ คนที่เราเลือกคือเหลียนเต้าเฟย เขามีสายโลหิตบรรพชนเทพและสืบทอดพลังส่วนหนึ่งของบรรพชนเทพเอาไว้ เผ่าพันธุ์ข้าได้ปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ในตัวเขามาหลายปี เมื่อมันกระตุ้นขึ้น เขาจะกลายเป็นมหาชั้นฟ้าได้ เพราะเขาดูดซับการสืบทอดพลังบรรพชนเทพ ด้วยระดับบ่มเพาะมหาชั้นฟ้าและวิชาลับของเผ่าข้าจะสามารถสร้างการจองจำขึ้นมาได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเจ้าถึงเอาเขาไปไม่ได้ หากเจ้ายังจะฝืนเอาเขาไป เช่นนั้นข้าก็จะต้องหยุดเจ้าด้วยเช่นกัน ให้จื่อพูดขึ้นเบาๆ ชวงจื่อถอนหายใจพลางมอง หวัง และพูดเป็นครั้งที่สอง หวังหลินทิ้งเหลียนเต้าเฟยไว้ที่นี่เถอะ ชีวิตเขาไม่มีอันตรายแล้ว เขาจะอยู่ที่นี่เพื่อจองจำวิญญาณ 72 ดวง จิ๋วตี้มองอย่างเยือกเย็นและไม่ได้เอ่ยกล่าว หวังหลินขบคิดและมองเหลียนเต้าเฟยที่กำลังนอนอยู่บนศีรษะบรรพชนเทพ จากนั้นพูดออกมาโดยไม่ลังเล ข้าจะละทิ้งศีรษะบรรพชนเทพและเอาไปแค่เหรียญเต้าเฟยเท่านั้นล้มเลิกแม้ศีรษะบรรพชนเทพจะถูกวางกลับไว้เหมือนเดิมมันก็ไม่สามารถทำหน้าที่กักขังวิญญาณได้อีกแล้วเพราะถูกจักรพรรดิเทพผ่าออกมาพลังข้างในกระจัดกระจายไปแล้วจิ๋วตี้พ่นลมหายใจหวังหลินมีใบหน้าซีดสายตาดิ้นรนและสับสนแต่ละคนพูดง่ายและไม่ต้องคิดอะไรนักหวังหลินเองก็รู้ว่าเป็นความจริงหวังหลินทิ้งเหรียญเต้าเฟยไว้ที่นี่ชวงจื่อพูดเป็นครั้งที่สามเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าในใจหวังหลินเกิดความปั่นป่วนขึ้นมาผ่านไปสักพักเขาก็ถอนหายใจหวังหลินไม่สามารถฝืนพาเหรียญเต้าเฟยไปได้มหาชั้นฟ้าช่วงจื่อคงต้องหยุดเขาและจิ๋วตี้ก็คงลงมือพร้อมกับให้จื่อด้วยหวังหลินไม่สามารถพาเหรียญเต้าเฟยไปได้หากทั้งสามคนร่วมมือกันยิ่งไปกว่านั้นการพาเหรียญเต้าเฟยไปจะทำให้เผ่าเทพตกอยู่ในความปั่นป่วนหวังหลินไม่สนใจแต่มันคงส่งผลต่อมหาชั้นฟ้าช่วงจื่อที่ช่วยเขาเอาไว้อย่างมากซึ่งอาจทำให้สำนักตะวันม่วงโดนทำลายไปเพียงขบคิดอย่างเงียบๆหวังหลินเผยสีหน้าขมขื่นเขามองเหรียญเต้าเฟยที่ไร้สติและค่อยๆหลับตาลงเหรียญเต้าเฟยเมื่อข้าหวังหลินกลับมาหวังหลวงอีกครั้งข้าจะมาช่วยเจ้าข้าขอสาบานหวังหลินสะบัดแขนขวาเก็บศีรษะบรรพชนเข้าไปในมิติเก็บของจากนั้นหันมองขึ้นไปทันที จิ๋วตี้ไม่ต้องตามหาข้าหรอกข้าจะกลับมาแน่นอนหลังจากหวังหลินเอ่ยขึ้นจึงทะยานขึ้นไปในท้องฟ้าและไม่หันกลับมาเขาทิ้งเหรียญเต้าเฟยไว้ด้านหลังให้เป็นด้ายคล้องใจ หวังหลินเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้มากที่สุดในการเดินทางสู่วังหลวงเขาได้พลังการสืบทอดบรรพชนเทพมาส่วนหนึ่งได้ศีรษะบรรพชนเทพและยังสร้างโครงร่างดวงตะวันมหาชั้นฟ้าได้อีกแต่ท้ายที่สุดก็ยังไม่สามารถพาเหรียญเต้าเฟยไปได้หากมีตัวเลือกหวังหลินคงยอมทิ้งวาสนาทั้งหมดนี้เพื่อพาเหรียญเต้าเฟยไปแต่ทั้งหมดกลับถูกตัดสินตั้งแต่แรกเริ่มไปแล้วด้วยการทำนายของบรรพชนของเผ่าต้าหวังเขาอาจเห็นเหตุการณ์ที่จักรพรรดิเทพครอบงำเหรียญเต้าเฟยบางทีมันอาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนแต่ก็ถูกฆ่าทำลายไปแม้กระทั่งการทำลายตัวเองของจักรพรรดิเทพและคำสาปบรรพชนที่กระจายสู่มหาชั้นฟ้าทั้งสี่คนอาจจะถูกบรรพชนเผ่าต้าหวังมองเห็นไปเช่นกันแต่เขาไม่ได้บอกหรือไม่ก็พยายามหยุดไปแล้วบางทีที่เขาทำไปก็เพื่อคนในเผ่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดเพื่อขจัดความโกรธเกรี้ยวของข้าที่มีต่อเผ่าต้าหวังแต่อนาคตที่เขามองเห็นทำให้เขาทำดีกับข้าเป็นเพราะในใจเขาตัวตนของข้านั้นน่ากลัวยิ่งกว่ามหาชั้นฟ้า หวังหลินคิดถึงคำพูดของอัจฉริยะในเผ่าต้าหวังซึ่งทิ้งไว้ในสำนักมหาวิญญาณทุกคำใช้คำว่าท่านที่แสดงความเคารพ มหาชั้นฟ้าช่วงจื่อมองเหลียนเต้าเฟยที่ตกอยู่ในสภาพย่ำแย่นางถอนหายใจพลางติดตามหวังหลินออกไปด้วย หลังจากหวังหลินออกมาจากวังต้องห้ามเขาไม่อาจอดทนได้จึงมองลงไปเขาเห็นให้จื่อใช้วิชาของเผ่าพันธุ์ทำให้เหลียนเต้าเฟยที่ไร้สติพลันปลดปล่อยแสงสีทองเป็นประกายดวงอาทิตย์สีทองห่อหุ้มเหลียนเต้าเฟยเพียงแสงสีทองกระจายออกมาหวังหลินสัมผัสได้ถึงความผันผวนระดับมหาชั้นฟ้ากระจายออกมาจากร่างเขา พลังมหาชั้นฟ้านี้ไม่เหมือนโครงร่างดวงตะวันมหาชั้นฟ้าของหวังหลินแต่เป็นดวงตะวันที่สมบูรณ์เหลียนเต้าเฟยกลายเป็นมหาชั้นฟ้าคนที่5ของเผ่าเทพต่อจากจักรพรรดิเทพที่ตายไปทว่ามหาชั้นฟ้าคนที่5คงจะหลับไหลไปตลอดกาลและไม่มีวันได้ตื่นจุดประสงค์ก็เพื่อมาทดแทนศีรษะบรรพชนเทพให้กักขังวิญญาณต่างแดน72ดวงเอาไว้หวังหลินมองเหลียนเต้าเฟยและมองดูเขากลายเป็นภูเขาที่มีดวงอาทิตย์ห่อหุ้มร่างกายภูเขาแห่งนี้สีทองอร่ามและพุ่งขึ้นสู่ก้อนเมฆ เมื่อยอดเขาปรากฏพื้นดินที่แตกละเอียดจึงเริ่มฟื้นฟูแต่แทนที่จะมี9ภูเขาดังเดิมตอนนี้มีแค่ภูเขาสีทองอยู่ลูกเดียวเท่านั้นท้องฟ้าฟื้นคืนกลับมาเช่นกันในที่สุดทั้งโลกแห่งนี้ก็ฟื้นคืนกลับมาเป็นปกติหวังหลินมองภูเขาสีทองด้วยสายตาอาลัยอาวรณ์ไปสักพักก่อนจะหันตัวกลับมาเขาจดจำคำสาบานที่ให้เอาไว้และจากไปทันที หลังออกไปจากพื้นที่ต้องห้ามหวังหลินก้าวทะยานและหายตัวอย่างไร้ร่องรอยเขาปรากฏตัวอีกครั้งในวังหลวงของเมืองวังหลวงตกอยู่ในซากปรักหักพังแค่ชำเลืองสายตามองเห็นแต่เพียงรูปปั้นยืนตั้งตระหง่านอย่างโดดเดี่ยวรูปปั้นนั้นคือรูปปั้นบรรพชนเทพท่าทางของรูปปั้นมีสายตามองค์ไปบนท้องฟ้าสองแขนอ้าเปิดออกมาราวกับกำลังร่ายวิชาหวังหลินมองรูปปั้นและขบคิดเงียบๆด้านข้างหวังหลินมีระลอกคลื่นส่งเสียงดังสนั่นและมหาชั้นฟ้าชวงจื่อก้าวเดินออกมายุคของบรรพชนเทพจบลงแล้วและการป้องกันของเขาได้หายไป ตั้งแต่บัดนี้เผ่าเทพจะไม่มีสายโลหิตจักรพรรดิเทพอีกต่อไปมหาชั้นฟ้าช่วงจื่อมองรูปปั้นและถอนหายใจ หวังหลินเอ่ยขึ้นมาขอบคุณนี่คือคำสัญญาที่ข้าให้เจ้าแม้จะมีราคาสูงลิ่วแต่ข้าก็ต้องขอบคุณเจ้าที่เลือกข้าแม้ข้าจะเป็นแค่สาวน้อยตัวเล็กสองคนชวงจื่อเอ่ยขึ้นเจ้าไม่สามารถพาเหลียนเต้าเฟยไปได้จริงๆข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าใจ นอกจากนี้ข้าก็เป็นคนของเผ่าเทพส่วนเจ้าเป็นคนของเผ่าโบราณ หวังหลินมีสีหน้าเช่นเดิมและหันกลับมามองมหาชั้นฟ้าช่วงจือ เรื่องที่นางรู้ตัวตนเขาได้อย่างไรนั้น หวังหลินไม่ได้ถามหรือพยายามปิดบัง ขอบคุณ หวังหลินคำนับฝ่ามือและโค้งตัวให้มหาชั้นฟ้าช่วงจือข้าได้ดวงตาบรรพชนเทพมา และตอนนี้ข้าก็จะกลับไปสำนักตะวันม่วง ส่วนเจ้าว่าอย่างไร เจ้าจะจากไปหรือกลับไปสำนักตะวันม่วงกับข้าหรือไม่ หวังหลินมองแผ่นดินทิศตะวันออกก่อนจะพูดขึ้น ข้าต้องการมุ่งหน้ากลับไปที่สำนักมหาวิญญาณ จากนั้นก็ออกไปจากเผ่าเทพ มหาชั้นฟ้าช่วงจื่อขบคิดเงียบๆชั่วครู่และถอนหายใจ ข้าไม่รู้ว่าการช่วยเจ้าเป็นเรื่องผิดหรือถูก นางส่ายศีรษะ จากนั้นแสงสีม่วงแผ่กระจายออกมาจากร่างกาย นางแบ่งร่างกลับเป็นสาวน้อยสองคน พวกนางมองกลับมาที่หวังหลินด้วยรอยยิ้มไร้เดียงสา และโบกมืออำลาหวังหลินพลางทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ว่าหลังจากเรากลับไปข้าจะขอนอนก่อนนะ ข้าเหนื่อยมาก ฮานฮานตอนที่เรากลับไปเราขอไปดูก่อนได้หรือไม่ว่าเจ้าหมาน้อยยังเชื่องอยู่ ก็ได้ ตามนั้น เสียงสดใสของสาวน้อยทั้งสองดัง ลั่นดุจเสียงกระดิ่ง หวังหลินมองพวกนางทะยานออกไปและพึมพำ ขอบคุณทั้งสองคนมาก หวังหลินหลับตาจากนั้นลืมตาอีกครั้งก่อนจะทะยานออกไปไกล เขาไม่เห็นว่าในซากปรักหักพักของวังด้านหลัง ให้จื่อกำลังมองแผ่นหลังหวังหลินด้วยสายตาโศกเศร้าตอนที่เขาหายไป ให้จื่อไปกันเถอะ จิ๋วตี้ก้าวเดินออกมาด้วยสีหน้าเหน็ดเหนื่อย ร่างกายปกคลุมไปด้วยควันสีดำและแทบไม่สามารถระงับคำสาปบรรพชนได้อีกแล้ว อย่ามากล่าวหาว่าข้าไม่หยุดเขา เจ้าเด็กนั่นมันพิเศษ ข้าแก่แล้วและข้าจะช่วยด้วย หากเผ่าของเจ้าสานสัมพันธ์กับเขา จิ๋วตี้มองให้จือด้วยความรักและเมตตา ตอนที่ 2,000 คำขอโทษตั้งแต่ยุคโบราณ ข่าวการทำลายวังหลวงและการตายของจักรพรรดิเทพไม่ได้กระจายออกไป เพราะจิ๋วตี้ได้ระงับข่าวเอาไว้ ซากปรักหักพังกลับคืนสู่ปกติราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ข่าวได้บอกว่าจักรพรรดิเทพปิดด่านบ่มเพาะอีกครั้ง จักรพรรดิเทพเหลียนเต้าเจินในรุ่นปัจจุบันมักจะปิดด่านบ่มเพาะและมีช่วงเวลาไม่แน่นอน ทั้งเผ่าเทพจึงไม่คิดถามไถ่อะไรมากนัก หวู่เฟิงกลับสู่แผ่นดินทิศเหนือและปิดผนึกตัวเองอยู่ในธารน้ำแข็งทันที เขาขับไล่คำสาปบรรพชนในร่างกายอย่างเงียบๆ หลังจากได้รับคำสาปบรรพชนเขาก็ไม่เคยใช้พลังโจมตีออกไป ดังนั้นเขาจึงมีเวลาจัดการกับคำสาปได้ง่ายมากกว่าต้าวยี่และจิ๋วตี้ นอกจากนี้เขายังได้ส่วนหูของบรรพชนเทพ เมื่อเขาขับไล่คำสาปออกไปได้และหลอมหูทั้งสองข้าง ระดับบ่มเพาะจะเพิ่มพูนขึ้นมหาศาล ด้านต้าวยี่ฝืนลากสังขารตัวเองกลับไปสำนักต้าวยี่ พร้อมกับอดทนต่อความเจ็บปวดที่รุนแรงและระงับความอับอายในใจเอาไว้ เขาเข้าไปปิดด่านบ่มเพาะในทันที ทว่าคำสาปบรรพชนได้ปะทุขึ้นอย่างเต็มที่ในร่างจนเขาไม่สามารถขับไล่คำสาปออกไปได้ง่ายๆ ทว่าต้าวยี่คือมหาชั้นฟ้าและไม่ใช่คนธรรมดา แม้แต่มหาชั้นฟ้าช่วงจื่อยังเรียกเขาว่าเจ้าคนหลอกลวง เพื่อขับไล่คำสาปบรรพชนโดยไม่ให้ส่งผลกระทบต่อระดับบ่มเพาะในภายหลัง เขาจึงรวบรวมผู้สูงส่งชั้นฟ้าและผู้สูงส่งชั้นเทวะอีกหลายคน รวมถึงเรียกเหล่าผู้สูงส่งชั้นทองจำนวนมาก เพื่อบังคับให้คำสาปแผ่กระจายสู่ทุกคน คำสาปบรรพชนรุนแรงมาก ดังนั้นผู้สูงส่งชั้นทองจึงตายทันทีเพียงแค่สัมผัส แม้แต่ผู้สูงส่งชั้นฟ้ายังส่งเสียงร้องโหยหวน พร้อมกับร่างกายเริ่มเน่า ถึงจะอยู่ได้นานกว่าเล็กน้อยผลสุดท้ายก็ยังตาย มีเพียงผู้สูงส่งชั้นเทวะเท่านั้นที่สามารถเอาชีวิตรอดได้ด้วยระดับบ่มเพาะอันแข็งแกร่ง แต่สิ่งที่เสียไปก็ยังมหาศาล นอกจากใช้ผู้สูงส่งชั้นฟ้าและชั้นเทวะที่อยู่ใต้อำนาจ มหาชั้นฟ้าต้าวยี่เข้าช่วยแบกรับคำสาป ต้าวยี่ยังค้นหาเซียนขั้นที่3อย่างบ้าคลั่ง แม้จะช่วยเขาแบกรับคำสาปไป เพียงแค่เศษเสี้ยวก็ยังเป็นประโยชน์ต่อเขาอย่างยิ่ง วิธีโหดเหี้ยมในการแบ่งปันคำสาปบรรพชน เช่นนี้ได้ทำให้สำนักต้าวยี่แทบกลายเป็นสำนักไร้ชีวิต จิ๋วตี้พาให้จื่อกลับไปยังภูเขาจักรพรรดิและปิดด่านบ่มเพาะทันที เขาทรงพลังมากดังนั้นจึงสามารถสลายคำสาปด้วยตัวเองอย่างช้าๆ อีกทั้งการมีให้จื่อช่วยเหลือพลังคำสาปบรรพชนจะค่อยๆหายไปตามกาลเวลา มีเพียงมหาชั้นฟ้าช่วงจื่อเท่านั้นที่ไม่ได้รับผลกระทบจากคำสาปเพราะนางไม่ใช่คนโลภมาก สองสาวน้อยพอกลับไปถึงจึงปิดด่านบ่มเพาะเพื่อผสานเข้ากับดวงตาบรรพชน เมื่อออกมาอีกครั้งคงจะสามารถกลบจุดด้อยที่เกิดจากอุบัติเหตุในระหว่างการเกิดใหม่ได้ เผ่าเทพยังมีมหาชั้นฟ้าทั้ง5คน แต่คนที่5เพียงแค่หลับไหลอยู่ในมิติที่อยู่ใต้วังหลวง เขาเปลี่ยนกลายเป็นภูเขาสีทองและจองจำวิญญาณ72ดวงของทั้ง72แคว้น ข้างใต้ภูเขาแห่งนี้ เหลียนเต้าเฟยยังคงหลับไหลราวกับรอคอยให้หวังหลินมาถึงในครั้งหน้า ครึ่งปีต่อมา ณ แคว้นกระทิงสวรรค์แผ่นดินทิศตะวันออกของเผ่าเทพ แคว้นกระทิงสวรรค์ที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยภูเขากลับสูญหายไปจำนวนมาก เนื่องจากสงครามระหว่างแคว้นมารเขียวทำให้ภูมิทัศน์ของแคว้นแห่งนี้เกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตามโครงสร้างด้านพลังอำนาจไม่ได้เปลี่ยนมากนัก สำนักมหาวิญญาณและสำนักกุ้ยยี่ยังคงเป็นสำนักที่แข็งแกร่งที่สุด และมีสำนักเล็กๆยิบย่อยอยู่ใต้การปกครอง เหล่าศิษย์ที่ได้ส่งไปยังเมืองหลวงกลับมาถึงสำนักของตัวเอง ทุกคนได้โชควาสนาตามแบบฉบับของตัวเองและอาจได้กลายเป็นอนาคตของสำนัก ณ สำนักมหาวิญญาณ หลังจากหวังหลินออกไปบรรพชนกระทิงสวรรค์จึงปิดด่านบ่มเพาะไม่สนใจเรื่องราวของโลกภายนอก เรื่องเกี่ยวกับสำนักจึงทิ้งไว้ให้กับผู้อาวุโส แต่เขาก็ตั้งกฎเอาไว้ ภูเขาที่มอบให้หวังหลินจะถูกเก็บรักษาไว้ และกลายเป็นสถานที่ต้องห้ามไม่ให้คนอื่นได้เข้าไป หลายคนต่างก็สงสัยเรื่องนี้ พอหวังหลินกลายเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังในบททดสอบชั้นฟ้า และข่าวลือเรื่องผู้สูงส่งชั้นเทวะผมขาวแพร่กระจายออกไป ผู้คนของสำนักมหาวิญญาณต่างก็สับสน หลายคนค่อยๆคาดเดาเบาแสหลายอย่างว่า หวังหลินแท้จริงแล้วคือผู้สูงส่งชั้นฟ้าผมขาว จากนั้นจึงเข้าใจความหมายที่บรรพชนกระทิงสวรรค์ต้องการ หยานหลวนในอดีตเป็นผู้อาวุโส ตอนนี้นางมีตำแหน่งสูงส่งในสำนัก และสามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญได้บางเรื่อง นางสามารถย้ายออกจากภูเขาของตัวเองเข้าไปในส่วนลึกของสำนักเพื่อหาถ้ำที่ดีกว่าเดิมได้ แต่นางก็ไม่จากไปไหน เพราะนางสามารถมองเห็นภูเขาของหวังหลินได้ในระยะสายตาจากบนยอดเขาของตัวเอง เมื่อใดก็ตามที่นางนึกถึงเรื่องอดีต นางก็จะยืนอยู่บนยอดเขามองไปทางภูเขาของหวังหลินพลางขบคิดเงียบๆ ฟ่านชานเมิ่งและฟ่านชานลิ่วยังคงเป็นศิษย์ของนาง ความขัดข้องใจที่มีต่อหวังหลินได้หมดสิ้นแล้ว พอหลายปีผ่านไปก็ลืมไปหมดสิ้น ในสำนักมหาวิญญาณมีผู้อาวุโสเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน เขาคือตู้ฉิงร่างกายไม่ได้สร้างขึ้นมาจากเลือดเนื้อแต่เป็นเศษไม้ หลังจากวิญญาณดั้งเดิมของเขาควบแน่นอยู่ในไม้ จึงทำให้กลายเป็นร่างกายขึ้นมา เขาถูกบรรพชนกระทิง สวรรค์ แต่งตั้งให้เป็นผู้อาวุโสโดยไม่สนระดับบ่มเพาะ ชีวิตเขาจึงสะดวกสบายยิ่งกว่าก่อนนี้มากมาย กาลเวลาผ่านไปดวงอาทิตย์ขึ้นและตกหลายครั้ง สำนักมหาวิญญาณดูเหมือนไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักเช่นเดียวกับแคว้นกระทิงสวรรค์ ภูเขายังคงเป็นภูเขาเดิมตำหนักต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิมเช่นก่อนหน้านี้ หวังหลินยืนอยู่นอกสำนักมหาวิญญาณและมองสำนักอันคุ้นเคย ตอนที่เขามาถึงที่นี่ครั้งแรกเขาเข้าใจสำนักมหาวิญญาณได้อย่างผิวเผิน จากนั้นเขาก็ค่อยๆเข้าใจมากขึ้นจนออกจากสำนักไปและเจอกับเรื่องราวหลายอย่างท้ายที่สุดณวังหลวงซึ่งห่างจากสำนักมหาวิญญาณไกลแสนไกล เขาได้ค้นพบความสัมพันธ์ของที่นั่นกับสำนักมหาวิญญาณ จนกระทั่งในตอนนี้เขาก็ยังมีบางอย่างที่ไม่รู้เกี่ยวกับสำนักมหาวิญญาณ เผ่าพันธุ์ต้าหวังอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ บรรพชนของสำนักมหาวิญญาณผู้นี้บางทีเขาอาจจะตายไปแล้วหรืออาจจะไม่ตายแต่แผนการของเขาวางไว้นานหลายปีและทำนายเหตุการณ์ได้ถึงเหตุการณ์ของวันนี้ เขาวางแผนหลอกทุกคนในสายตานั้นทุกคนเป็นเพียงตัวหมาก ท้ายที่สุดแผนการในการปลดปล่อยผนึกของเผ่าพันธุ์และทำให้สายโลหิตบรรพชนเทพหายไปก็ทำได้สำเร็จ เพื่อให้คนในเผ่าที่เหลืออยู่คนสุดท้ายได้รับอิสรภาพ หวังหลินมองสำนักมหาวิญญาณด้วยท่าทีที่ซับซ้อนหวังหลินมาถึงแผ่นดินเซียนดาราได้นานแล้ว แต่ตอนนี้เพิ่งจะรู้ว่าแคว้นกระทิงสวรรค์อันห่างไกลที่ผู้คนดูถูก กลับซ่อนความลับสืบต่อกันมาหลายรุ่น หวังหลินถอนหายใจพลางก้าวเข้าสู่สำนักมหาวิญญาณ ระดับบ่มเพาะในตอนนี้ของหวังหลินเหนือกว่าบรรพชนกระทิงเขียวและศิษย์สำนักมหาวิญญาณทั้งหมด ดังนั้นจึงไม่มีใครสังเกตการมาถึงของเขาได้ภายในสำนักมหาวิญญาณหวังหลินเห็นตู้ฉิงและหยานหลวนที่กำลังยืนอยู่บนภูเขาด้วยชุดราตรีสีแดงเพลิง หวังหลินยังเห็นฟ่านชานเมิ่งและฟ่านชานลิ่วด้วย หวังหลินก้าวเข้าสู่ส่วนลึกของสำนักมหาวิญญาณโดยไม่หยุดพัก มุ่งหน้าเข้าตำหนักสลักวิญญาณที่เขาเคยเข้าไปเมื่อคราวก่อน ตำหนักสลักวิญญาณที่ตอนนั้นต้องเปิดด้วยพลังของบรรพชนกระทิงเขียวแต่ตอนนี้เพียงหวังหลินก้าวเท้าก็มายืนอยู่นอกตำหนักสลักวิญญาณได้แล้ว ตำหนัก7ชั้นปกคลุมด้วยหมอกบางๆด้านนอกมีรูปปั้นอสูรขนาดใหญ่2ตัวคล้ายกับมีชีวิต ประตูของตำหนักปิดสนิทและเงียบงัน มีตัวอักษรขนาดใหญ่อยู่เหนือประตูตำหนักสลักวิญญาณ ตำหนักแห่งนี้ดูเหมือนมี7ชั้น แต่ความจริงมันมีชั้นที่8 9 และชั้นที่10บรรพชนกระทิงสวรรค์พูดเอาไว้ว่าแม้แต่เขาก็ไม่สามารถเข้าไปชั้นที่10ได้ ที่นั่นมีบรรพชนรุ่นก่อนๆของสำนักมหาวิญญาณนอนพักผ่อนอย่างสงบ หวังหลินมองไปบนยอดตำหนักด้วยใบหน้าสงบนิ่ง เขามาเพื่อค้นหาคำตอบว่าอัจฉริยะของเผ่าต้าหวังทิ้งอะไรเอาไว้ให้ หวังหลินเปิดประตูก้าวเข้าไปเขาคุ้นเคยกับที่นี่และก้าวขึ้นบนบันไดอย่างมั่นคงภายในตำหนักอันเงียบสงัดเกิดเสียงแตกร้าวดังสนั่น หวังหลินก้าวไปบนชั้นที่2 3 จนกระทั่งถึงชั้นที่8 ซึ่งเขาเคยมาถึงขั้นนี้แล้ว หวังหลินไม่จำเป็นต้องทะลวงเขตอาคมที่นี่ เพียงแค่เขาเดินผ่านเขตอาคมก็แตกกระจาย หวังหลินก้าวเดินขึ้นสู่บันไดชั้นที่9อย่างช้าๆ ในชั้นนี้มีหินหยกเพียงไม่กี่ก้อนลอยอยู่ พวกมันมีสุดยอดวิชาของสำนักมหาวิญญาณ วิชาภาพมายาทับซ้อนฉบับสมบูรณ์ที่หวังหลินต้องการอยู่ที่นี่ เขากวาดสายตาผ่านหินหยกไปทีละก้อน หวังหลินมองเห็นทุกอย่างข้างในและจากนั้นเดินไปยังบันไดเก่าๆห่างออกไปไม่ไกลนัก บันไดขึ้นสู่ชั้นที่10 ขั้นบันไดทั้งหมดมี 13 ขั้น หวังหลินยกเท้าเหยียบขึ้นไปทีละก้าวจนมาถึงยอดตำหนักสลักวิญญาณชั้นที่10 วินาทีที่เขาเข้ามาชั้นที่10ได้ หวังหลินเห็นบางอย่างที่ทำให้เขาต้องขบคิดอยู่นาน เขามองข้างในด้วยความรู้สึกซับซ้อนสักพักก่อนจะถอนหายใจ แสดงว่านี่คือสิ่งที่เจ้าทิ้งไว้ให้ข้าและสิ่งที่เจ้าต้องทำให้ข้ามาถึงที่นี่ อัจฉริยะของเผ่าต้าหวัง เรื่องที่เจ้าหลอกใช้ข้าก็เหมือนที่ข้าบอกให้จือ หวังหลินไม่ได้มองไปรอบชั้นที่10แต่หันตัวกลับและจากไป ภายหลังหวังหลินจากไปภาพเหตุการณ์ที่สมบูรณ์ของชั้นที่10จึงเผยออกมา ชั้นที่10ไม่ได้ใหญ่นักมีขนาดเพียง100 ฟุตเท่านั้น ภายในมีรูปปั้นและโครงกระดูกอยู่หนึ่งร่าง รูปปั้นเป็นรูปร่างของชายคนหนึ่ง เขายืนอยู่และใช้สายตามองลงมาดุจมีพลังอำนาจใจการทำลายโลก เปล่งแรงกดดันที่ไม่ได้โกรธเกรี้ยวและจ้องมองโครงกระดูกเบื้องหน้าอย่างเย็นซ่า โครงกระดูกกำลังคุกเข่าเบื้องหน้ารูปปั้นด้วยท่าทีเจ็บปวดและอ้อนวอน บนศีรษะมีรอยแตกร้าวแต่ไม่มีสมอง ภายในหน้าอกมีหลุมแต่กลับไร้หัวใจอยู่ข้างใน สองมือยกขึ้นเหนือศีรษะ แขนซ้ายถือสมองที่เหี่ยวแห้ง ส่วนแขนขวาถือหัวใจไร้สัญญาณชีพ เขามองดูรูปปั้นราวกับกำลังขอให้ยกโทษและคุกเข่าอยู่ที่นี่มานานหลายปีตั้งแต่อดีต นี่ไม่ใช่โครงกระดูกธรรมดา แต่เป็นพันธนาการวิญญาณ วิญญาณดวงที่อ้อนวอนให้ยกโทษ รูปปั้นตรงหน้าคือรูปปั้นหวังหลิน โครงกระดูกนั้นคือบรรพชนสำนักมหาวิญญาณ อัจฉริยะของเผ่าพันธุ์ต้าหวัง